รับได้ทั้งที่มีลูกแล้ว เปิดดารารักใหม่ ก้อย อรัชพร หลังเปิดตัวกลางรายการ ไมค์ พิรัชต์ถูกจับพิรุธ ล่าสุดเหมือนใส่เสื้อคู่ ดาราสาวหน้าหมวย ซึ่งงานนี้ใต้โพสต์คลิปดังกล่าว ก็มีแฟนๆจำนวนมาก แห่จับพิรุธทั้งคู่กันยกใหญ่ แถมยังเชียร์กันอีกด้วย เพราะเคมีคือน่ารัก ดีต่อใจไม่ไหว เคมีดีมาก จนแฟนๆแอบจิ้นกันไปแล้ว สำหรับพระเอกหนุ่มหล่อโกสำหรับพระเอกหนุ่มหล่อโกอินเตอร์ ขวัญใจสาวๆ อย่างไมค์ พิรัชต์ กับดาราสาวหน้าหมวยคนเก่ง อย่างก้อย อรัชพร ที่ทั้งสองคนเคยได้เจอกันในรายการ ถ้าหนูรับได้พี่จะรักปะมาแล้ว เคมีของทั้งคู่ก็ดูน่ารักมากๆ จนหลายคนแอบจิ้นกันเบาๆ ไมค์ พิรัชต์ถูกจับพิรุธ ล่าสุดเหมือนใส่เสื้อคู่ดาราสาวหน้าหมวย ล่าสุดหนุ่มก๊อฟพิชยะก็ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ ถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ซึ่งช่วงหนึ่งของรายการ ไมค์ก็ได้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษ เข้ามาร่วมพูดคุยกับสามสาว ก้อยนัตตี้ดรีมด้วย งานนี้ก็โดนเพื่อนแซวไปตามระเบียบ เพราะทางไมค์และก้อยใส่ชุดโทนสีแดง ดูคล้ายๆเหมือนนัดกันมา ดรีมบอกว่าพวกคุณดูนัดสีชุดกันมาเลยนะ นัตตี้พูดว่าเอาอย่างนี้มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือคุณคุยกันหลังไมค์ ไมค์ตอบว่าบังเอิญเนอะเนอะ ก้อยได้บอกว่าบังเอิญ ก๊อฟบอกว่าล็อกแรกนะเนี่ย ซึ่งงานนี้ใต้โพสต์คลิปดังกล่าวก็มีแฟนๆเป็นจำนวนมากแห่จับพิรุธทั้งคู่กันยกใหญ่ แถมยังเชียร์กันอีกด้วย เพราะเคมีคือน่ารักดีต่อใจไม่ไหว เช่นได้กลิ่นแปลกๆในเทปนี้ กลิ่นความรักอันหอมหวานของคู่นี้ เอ้ย คู่จิ้น ก้อยไหม เอาอีกแล้วได้กลิ่นหนักมาก คุยกันอยู่แน่ๆ ก้อยไหมขออนุญาตมโนนะคะ ดูมีพิรุธ ดูมีอะไร ดูมีใจ ต้องมีอะไรแน่ๆ ต้องพายเรือแล้ว เขาดูน่ารัก มีใจนะ ก้อยลุยจีบพี่ไม้เองเลย แล้วดูกันใครจะพูด เพราะต่างคนต่างก็ไม่พูดเลย เป็นต้น